สบายดีวันนี้มาพบกับซ่องหงจาอีกแล้ววันนี้หงจาสิไปตลาดเอกชัย ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหงจานำเด้อ ไปเฮาไป ตลาดกัน ตลาดเอกชัย รถติดอะไรแม่ โอ้ย ไปหากับข้าวมากินก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ไปเบิ่งว่าสิได้หยังมากินมื้อนี้ ไปตลาดเบิ่งไปหาเบิ่งกับข้าวก่อนว่ามัน สิได้หยังมาเฮ็ดกิน อันนี้คืออันไฟแดงอันไป อย่างไฟแดงบางบอน บางบอนหนึ่งนั่นแหละ สามแยกบางบอนเขาฮ้องว่าสามแยกบางบอน ไปตรงไปก็สิเป็น ไปหยังอ่ะ ตรงไปอ่ะ
ไปมาใช่
เออ ตรงไปเป็นมหาไซ แต่ว่าข้อยสิเข้าเส้นบางบอนหนึ่งอ่ะ
โอ้เจ้าหน้าที่คือหลายเลย
ฮะ
เจ้าหน้าที่หลาย
นี่อันนี้เส้นบางบอนหนึ่งอันนี้ เฮ้ยดอกแดกแท้
ตั้งผมก็เจ้าหน้าที่
ก็เข้านี่แหละเนาะเฮา นี่ฮอดตลาดแล้วนี่
ออกทางไหนได้
จอดใช้ก็จอดก็ นี่เขาจะ นี่ตลาด ฮอดตลาดล่ะ ตลาดอันนี้ตลาดอันเอกชัย ตลาดกับข้าวสดเด้ มานี่ธงกล้วยเขาเจ้า ธงกล้วยธงใบตอง อันนี้ร้านหมู ร้านหมู จักสิได้หยังมากินล่ะ